บ่เสียแน่ละ
ครับพี่น้อง มื้อนี้มา ดึง ยันมาครับ YM351A นะครับ ติดลม คำทองหมดเลยหน้าหลัง ติดพานมาพร้อม เอา L40 มาดึงเรามันบ่ขึ้นนะครับ กันสิลองเอา นิวฮอลแลนด์ดึงเบิ่งนะครับ มันเป็นน้ำซับนะครับ ตรงนี้ เดือนมกราแล้วยังบ่แห้งอยู่นะครับ เออ ลองดึงเบิ่งครับขึ้นบ่ นะครับคันบ่ขึ้นก็ต้องใส่สองคันนะครับ <laughs> คิดว่าดอกวะ อีกบ่
ข้อไหน
จังใดก็ได้ มัดพุ่นก็ได้เออ
อ๋อสลักกล่องเลยเดี๋ยววะ
ถอยอีกบ่ อีกบ่ เดี๋ยวเด้อยับเด้อ
อ๋อ เดี๋ยวคล้องกับสลักไปไหนวะ
แล้วแต่ว่า ใส่เสือก3เส้นนะครับ มาดึงเบิ่งอีกขึ้นบ่นะครับ ถอยอีกบ่ เออคล้องไปในสลักกันทั้งเบิดอ่ะ
เดินหน้าไปด้วย
ตอนนี้กำลังมัดเสือกอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวสิ ให้ เต้ทายให้นะครับหัวหน้าบ่าวเต้ครับ L40 นะครับ ก็มากิน40คือกัน <laughs> โอ้ สิลองดึงเบิ่ง โล 3 นะครับ โล 3 โล 2 นี่นะครับ สิบ่ใส่แฮงหลาย อ่ะ
ขึ้นแล้ว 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 โอ้ คำคองเว้ย
ติดแล้ว ติดแล้ว
บ่
เอาครับ ลาไปก่อนครับ ส่ำนี้ครับ มีโอกาสคลิปดีๆ สิดึง สิถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ โอ้ ร้อนเป็นน้ำซับครับ มันจั่งใดล่ะ จมมาเลยครับ ลากขึ้นมา เกือบบ่ขึ้นคือกันเนาะ <laughs> ก็คาดบ่ถึงครับว่าปีใหม่มันสิจั่งใดล่ะ มันสิมีขี้ตมเนาะ ปกติมันก็บ่เป็นหยังเนาะ ปีนี้มันฝนมันดีนะครับ ก็เลยติดนะครับ <laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ โอกาสดีๆ ก็สิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ คันมีคลิปดีๆ นะครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ